จริงแล้วคือเขามีอีกตัวตนหนึ่งเขาเป็นคนมีโลกสองใบ
อ้าว
คุณยังไงเนี่ย
อะไรก็เอาดี
คือคนคุ้นชินความที่นิสัยเขาเป็นคนเรียบร้อย
อ่า
คนก็ไม่ค่อยกล้าแหย่กล้าเล่นแต่ถ้าเกิดคุณสนิทแล้วคุณมาแหย่มาเล่นกับเขาอะเขาก็จะเป็นเหมือนเด็กเหมือนดาวเรืองอะนึกออกไหม
อ๋อแก่น
แก่นแก้วเห
กา
เซียว
รอ
กันแก่น
แก่น
เหรอ
เซียวนี่แหละเขามีมุมนั้นอยู่
เซีย ว ไม่ภาคเราอ่ะพวกดาราเขาก็คือคุณแอปเขาจะไม่พูดคำหยาบเลยนะแต่
เออเออเออ
อ๋ออ๋อ
คุณต่าย
ไม่พูดเหมือนกัน
สอนสิเออมันต้องมี
คือ
dialogue อะ dialogue อะไรดีอะเธอจะอะไรเธออะไรพูดอะ
โอ้ยร้อนฝนก็ตกผัวก็ไม่ได้ดังใจ
เออเออ
อ่ะด่าเอา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาพูดในหลอกมาตั้งเยอะทำไมออกมาสองคำเองอะ
ไม่ขนหน้าอกตรงนั้นไม่ถอนเออ
เออเออ
ห้าสี่สามสอง
ๆขนหน้าอกเนี่ยบอกได้ถอนไม่รู้กี่ครั้งแล้วทำไมไม่ถอน
โอ้โทษโทษโทษ
เออเออเออ
โทษเฮ้ยทำไมพอเล่นกับผมเขาเล่นได้วะโอ้โหครับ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 
ยังไม่จบ
โอ้โหโอ้โห
เออ
เออ
โอ้โห
เออมันต้องอย่างนี้
เต็มเต็ม